คุณรู้หรือไม่สิ่งที่ทุกคนจะต้องเผชิญก็คือการเปลี่ยนแปลงสถานภาพทางสังคมยกตัวอย่างเช่นข้าร,ราชการที่ต้องสูญเสียรายได้ในขณะที่รายจ่ายยังมีอยู่ตลอด ทำให้เรามีความจำเป็นที่จะต้องมีการเตรียมความพร้อมทางด้านการเงินเพื่อรองรับและรักษามาตรฐานการดำเนินชีวิตในช่วงหลังวัยเกษียณให้เทียบเท่าหรือใกล้เคียงกับการดำเนินชีวิตในช่วงก่อนเกษียณอายุเรามาฟังบทสัมภาษณ์การเตรียมความพร้อมจากทั้งผู้ที่เกษียณอายุแล้วและผู้ที่กำลังเข้าสู่วัยเกษียณอายุกันชื่อนายสุนทรนามสบุลรกองศรีนะครับ นางเสริมสุกกองศรีเดี๋ยวนี้ก็เป็นข้าราชการบำนาญเกษียณมาแล้วส0ปีเป็นข้าราชการบำนาญครับผมก็ได้รับเงินบำนาญแล้วก็สวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลน,นะครับจากโรงพยาบาลของรัฐทุกรายการครับผมก็มีแค่บำนาญก็ได้เงินแค่เงินบำนาญแล้วก็ ขอพักบ้างรายได้ที่ได้จากขอพักแล้วก็มีเงินลำลานมีสองอย่างไปนั้นพูดถึงสวัสดิการพูดถึงรายได้หลังจากที่เกษียณอายุรายการแล้วช่วงที่ยังรับราชการอยู่ก็มีการเก็บออมนะครับมีการเก็บออมมีเงินฝากอยู่บ้างนิดหน่อยแต่่าไม่มากนะครับก็เพราะว่า เงินเดือนของใครกันก็ไม่เยอะมกก็มีภาระในการดูแลลูกหลานด้วยนะครับแ,แต่แต่เกษียณเงินเงินคือเงินเดือนข้าปกติดได้ห้าหกหมื่นมันก็แต่็นลดแค่หเลือแค่เึ้่มหนึงก็ประมาณสามสี่หมื่นลถขึ้นึงทีนี้เราก็ต้องดูดูว่าเงินของเราจะพอไหม พอจะจ่ายไหมแต่ละแต่ละเดือนแล้วก็มีเงินละแค่เงินเดือนที่เราใช้ประจำก็พอมีท้ายบ้างแล้วก็จะมีรายได้จากของที่ได้หน่อยก็พอในส่วนทรัพย์สินก็ได้จัดซื้อที่จัดซื้อทางแล้วก็สร้างบ้านครับเป็นที่อยู่อาศัยเพื่อให้มีรายได้ที่ มาจุดนเจือครอบครัวก็มีการก่อสร้างหอพักนะครับแล้วก็ทําสวนทําไร่ไปนะครับมีหอพักหูุมหนึ่งหอแล้วก็มีบ้านให้เช่าอยู่อย่งหลังครับผมคือาการเตรียมตัวนี่ตั้งแต่เราทํางานตั้งแต่เริมทางานเราก็ต้องเตรียมตัวว่าเราจะต้องขับขึ้นก้าไปทีนิตฉะนั้นชีวิตเราเนี่ยถ้าไม่ให้ถีงช่วชีวิตแล้วก็ จะไปไม่รอดแต่นั้นเมื่อเมื่อคิดแล้วเราก็ต้องดูว่าหลังจากเราทําการทํางานมาแล้วถ้าหากอายุเรามากเงินเดือนเราก็ต้องลดลงรายจ่ายเราก็จะต้องดูสักวันว่าเราก็ภาษีสังคมมันก็ต้องมีเมื่อก่อนนี้เรามีเงินเดือนมากถ้าเรากเกษียณแล้วภาษีสังคมเยอะเราก็เปนไม่รอดฉะนั้นก็ต้องลองแผนว่าเงินเราแต่ละเดือนเราจะใช้อะไรบ้าง kau tak macam